สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่ผู้สู่คนพ้อกันกับแมวเหมียวอีกแล้วนะจ๊ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็เป็นมื้อทำงานคือเก่าจ้ากลับมาก็หิวข้าวคือเก่าเลิกงานมาก็เมื่อยก็ล้าแอ้แล่จ้ะขออนุญาตปิดเสียงเด้อจ้ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่แบบเมื่อยแล้วก็เมื่อยแล้วก็เมื่อย <laughs> พี่น้อง กลับมาแล้วลูกแล้วเต้าแล้วฉันก็จัดการเฮ็ดไพรเวทของกะของจ้ะพี่น้องค่ะ แต่มันก็รอดพ้นบ่ได้ก็คือเสียงลูกเสียงเต้าเลิกเรียนมาก็เจียวจ้าวสวนเสเฮฮาค่ะทุกคนค่ะ ฉันก็ตั้งกล้องแล้ว กินไปกินมาละเสียงลูกสอดออกมาจ้ะพี่น้องค่ะ บางคลิปก็ขอโทษขออภัยเพื่อนๆเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าครอบครัวใหญ่อีหลีถ้าสิกะของสิไปปลีกวิเวกกินอยู่ผู้เดียว ลูกกับผัวบัดว่า เอาไปกินคนเดียวอีกแล้วว่าซั่นเหมือนแบบว่าอยากให้เฮานั่งกินนำนะทุกคน ฉันก็เลยต้องทำใจจักหน่อย เพื่อนๆที่เขารับชมก็ทำใจแหน่เด้อจ้าพี่น้องไอ้เว้ามาเคิ่งคลิปแล้วจ้าพี่น้อง ได้เมนูหยังกินยายแมวเหมียว <laughs> แห่นอย่างเดียวจ้าพี่น้องค่ะมื้อนี้เป็นเมนูมาม่าอ่า ตุ๋นตีนไก่จ้าพี่น้องค่ะ บอกเลยว่าร่อนออกจากกระดูกดีดีทุกคน ตุ๋นไว้หม้อใหญ่ๆจ้ะพี่น้องก็จั่งมาคอยแบ่ง แบ่งน้ำซุปแล้วก็ต้มใส่เส้นใหม่จ้ะพี่น้องค่ะ ตุ๋นแบบไว้สามชั่วโมงเลยเด้อทุกคน ไฟอ่อนๆอย่าต้มโดน โอ้อย่าต้มไฟแรง ไฟกลางจ้ะพี่น้อง ตุ๋นจักสามชั่วโมงเอามันแบบหลุดออกจากกระดูก เขย่าเทื่อเดียวให้มันแล่นออกจากกระดูกไปเลย เบิ่งสภาพการดูดตีนไก่โลดจ้ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็สิใส่ผักคะน้าจ้ะพี่น้องได้มาจากร้านแขกกำหนึ่ง อืมกรอบแซ่บแรงโดนๆจั่งซื้อกินได้ผักไทย <laughs> แล้วก็ใส่ลูกชิ้นนำจ้ะพี่น้อง ตีนไก่ตุ๋นนี่ซื้อมาถ้าจำบ่ผิดก็ประมาณจักยูโรล่ะสองยูโรหรือสามจำบ่ได้ประมาณนี้ล่ะจ้ะทุกคนบ่ถือว่าแพงเดะแต่ถ้าฝรั่งเขาไปแปรรูปแล้วเฮ็ดเป็นอบแห้งแล้วว้ายห้ายูโรได้สามขา <laughs> ไปพี่น้องแซ่บๆวันทำงานคือเก่าจั่งพ้อกันใหม่เด้อจ้ะพี่น้องจ้า